บรรยากาศยามเว้น ว่ามันเว้นเนี่ยมันแรงพี่น้อง บรรยากาศ มารีนา มามาเลาะ หาแนวกินไป ไปย่างอยู่ใส่พี่น้อง ยามมื้อคืนไฟเหลี่ยมยามยามยามเว้นสิเป็นจังซี่เลย ปลาพี่น้อง จำปาทนทาน ตอนนี้ร้านอาหารนี่ เต็มอยู่นี่พี่น้อง ทางร้านอาหารชมวิวเนาะ ไป พ่อกับลูกย่างออกก้อนข่อย ผู้ใดมักกล่องผู้นั้นย่างที่หลัง เลี้ยลูกโป่ง สงสัยเป็นวันเกิด มองดูไบพี่น้องเอ้ยเป็นจังซี่ล่ะดูไบ ดูไบดูไบ ดูไบมารีนา มาอยู่ซะแท้อยู่บ่ได้เด้อพี่น้อง บอกเลยว่าอยู่บ่ได้แท้ๆมาเที่ยวได้อยู่ มาอยู่อีหลีเว้ยคิดฮอดทุ่งนาซะแล้ว มันต้นไม้บ่มีเนาะเบิ่งดู มีแต่ตึก อ้อยต้อย หมู่พวกเจ้าเบิ่ง คนน่ะเอิ้นคนไปกินร้านอาหารนะ เออบ่ดื่มดอกย่างซื่อๆย่างเบิ่งตึกบ่เคยเห็น หลายปานนี้ เนาะพี่น้อง อันนี้มาย่างยามมื้อแลงให้เบิ่งบัดนี้บัดนี้ขากลับมันสิมืดก็สิมีไฟเหลี่ยมยาบๆเนาะพี่น้อง มื้อนั้นก็ขี่เรืออ้อมมื้อนี้ล่ะ มาเบิ่งเรือ เรือบ้านเพิ่นพี่น้องเบิ่งนี่ เรือบ้านเพิ่นเป็นหอเรืออีโป่งบ้านเฮาเนาะ เมียงตึกเมียงตึกพี่น้อง โอ้แล้วก็ พอแล้วเขาก็ รู้สึกว่าอยู่มันนี่ขาดผักเด้อพี่น้องผักก็ส่งออกเบิดเพราะว่ามันเป็น เมืองทรายเนาะมันเป็นเมืองทรายเมืองร้อนผักก็ปลูกบ่ได้พี่น้องเอ้ย กินนี่ยังวะติ กินของจีนนำหาร้านอาหารไทยมาพอแล้วร้านแรกชามไทย ชามไทยเพิ่นนะพี่น้อง ร้านอาหารไทยที่ดูไบ อยู่แถวมารีนา ไม่ตาหักนะพี่น้องเรือร้านอาหาร กินลมชมวิว ตรงนี้ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะอีกบ่โดนเขาก็สิได้ไปเก็บเห็ดแล้วตอนนี้เอาดูไบมาให้เบิ่งซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ดูไบไปเป็นซะก่อนเด้อ กี่มาเด้อพี่น้องมีคือกันมีชูแนวอยู่นี่น้ำน้ำหาร้านอาหารไทยมาเด้อพี่น้อง ซี ยู อยู่ดูไบเอาช่องเต <laughs> อันนี้คือร้านอาหารไทยอยู่ดูไบพี่น้อง กินหยังบ่ข่อยอะ บ่แม่นไวน์เด้ <laughs> ช่องเตลูกกินน้ำ <laughs> บ่มีไวน์กินน้ำ บ่ตายแล้วมาพ้อส้มตำแล้ว มา manger ส้มตำ
Vas-y, on l'a trouvé le resto.
อันนี้
Il y a tout ce qu'il faut.
ไว้ ไว้ มาเด้อพี่น้องมันรู้พี่น้องจ้า บ่ตายแล้วข่อยพ้อหยัง ข่อยพ้อหยังข่อยพ้อครกใหญ่กับสากใหญ่ <laughs> รอดแล้ว รอดแล้วเด้อมาดูไบเด้อพี่น้อง ย่างนำหาซีด่านซียูไทย นี่พี่น้องจ้า มีหอนมาม่า รอดแล้ว สั่งส้มตำ เอาบรรยากาศ ข้างหน้าให้เบิ่งเนาะ เออมีเนื้อย่าง บรรยากาศหน้าร้านเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมาดูไบมาเด้อมากินเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ซียูไทย ที่ดูไบ นี่ส้มตำมาแล้ว <laughs> คกไปแล้วคกไปแล้วพี่น้อง รอดแล้วเรา อืม ลักษณะนี้ อยากมาเมืองดูไบ ครั้งแรกในชีวิต มาพ้อส้มตำมีแห้ง
อ่ะพากันมาแต่ไสครับ
มาแต่มา ฝรั่งเศส มาเที่ยวดูไบ
อ๋อมาจากฝรั่งเศส
และ จ้ามาจากฝรั่งเศสแล้วมาเที่ยวดูไบวันนี้ก็พักอยู่อ่าดูซิต ฝรั่งเศสอะ ดูซิตฟรานซ์อยู่ แถวมารีนา
นะ
เออแล้วก็ย่างเลยมานี่เบิ่งในเน็ตซั่นเด้
อืม
กินอาหารเพิ่นบ่แล้ว
บ่แล้วบ่แล้ว
เนาะเพิ่นคือกินแนวนั้น
อาหารเขาเนาะอาหารแขกวะ
เออ บ่แล้ววันนี้ไป แถว แมคโดก็บ่แล้ว ไปบุบุคาลิฟาบ่ได้นำหาบ่ได้นำหาในเน็ตเด้อนี่ ก็เลย
บุญคาลิฟ่าปะ
จ้า
มีแต่อาหารบ้านเขาแหละ
มีแต่อาหารบ้านเขา
มีแต่พวกอาหารพวกอิตาลงอิตาเลียนอะมั้งเนาะแม่นบ่
แม่น บ่บ่แล้วเด้อบัดนี้ของเราอะ
เค เอฟเค เอฟ ซี นะ
นั่นแหละ เค เอฟ ซี มื้อวานนี่ไปกินแฮมเบอร์เกอร์โอ้ย
มันก็บ่คือบ้านเฮาเด้
บ่
รสชาติ
แม่นแม่นบ่คือบ้านเรา
แม่น
แมคโดนัลด์ก็บ่คือบ้านเรา
ขนาดว่าสั่งเผ็ดเลยเด้ ยังบ่มีคนเผ็ดอยู่
บ่มีความ
อันนี้ใส่พริกเม็ดเดียวเลยเนี่ย
แต่ของฝรั่งอ่ะ
เนี่ยพริกเม็ดเดียวเลยเนี่ย
เม็ดเดียวลองเบิ่ง แต่ว่าเรากินเผ็ดเผ็ดได้อยู่ดอกแฟนเคยเฮ็ดให้เรากินเผ็ดอยู่
บ่
จ้ะ
บ่กล้าใส่เผ็ดหลายกลัวเผ็ดใส่เม็ดเดียวเอาเติมบ่ล่ะ
อืม เติมอีกจักเม็ดแหน่
แม่นบ่
จ้ะเติมให้ข่อยแหน่
โอเค
เออเลียโตนข่อยแหน่
เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งนี่บ่รู้จักรสชาติเลยเด้
เอา เอาตัวใจฝรั่ง
เม็ดเดียว
พอแห้งเอาเด้
อืม เติมเม็ดหนึ่งเนาะ
อันสิบานซาหาบานลือเนาะเพิ่นว่า
ถ้า ถ้า เขากินเผ็ดได้สามเม็ดก็ได้
แล้วกินเรากินได้เรากินได้
เหรอ
เราสั่งกุ้งแช่น้ำปลามากินเผ็ดๆเราก็กินได้
โอ้กินได้สันนะ
เออข่อยเฮ็ดให้เรากินประจำซั่นเด้
เป็นผม
เจ้าอยู่ไสนี่แต่บ้านเฮา
ผมอยู่ศรีสะเกษครับ
โอ้ข่อยอยู่โคราชปะไทย
อ๋อ ไปอยู่ฝรั่งเศสโดนแล้วบ่
โดนแล้วจนลูกใหญ่เบิดแล้วสังหลังนั่น
ที่
จ้า
อ๋อดีเนาะ จะปัดจะพูไปอยู่ฝรั่งเศสเฉย
ฮะ
บอกว่าจะปัดจะพูไปอยู่ฝรั่งเศสเฉยวะ
เอ อก็ย้อนว่าความทุกข์ความยากเฮานั่นล่ะ
เนาะ
จับพะอื้อเจ้าคือเกิดมาอยู่พี่ข่อยมาพ้อนี่ข่อยดีใจหลายนี่
เรา
<laughs> จับพัดจับผู้มาอยู่ดูไบ
เรา เราแต่ดวงไฟดวงมันเนาะ
ดวงไผดวงมัน
อืมมาบ่ได้ ดีแล้ว พอคนดีก็ดีแล้วเนาะ บ่ชิมบ่ ชิมบ่
เอาโลดเอาโลดข่อยเชื่อฝีมือเจ้า
บ่ อยากให้ติดใจคนกิน เอาชิมก่อนเลย
รสชาติมามาซิมเลยน้องมาซิมส้มตำ
นี่จัดเลยมือเปิดมือเลย
เออเปิดมือแล้วของแซ่บ
เออ
อืมน้ำลายแตก
ตำไทยเด้ไม่ตำปลาร้า
อืม ให้ฝรั่งกินน้ำ เอาเลยรสนี้ล่ะ
แม่นบ่
แซ่บอืม
จัดไป
ดูดมือก่อน
ดูดมือของแท้
ตำไทยฝรั่งกินน้ำพี่น้อง
แม่น
อืมของแท้โอ้ยบ่ตายดอกข่อย
ไปกันมาจากมือนี่
โอ้ยมาอาทิตย์เดียวก็สิพอแห้งแล้ว
แม่นบ่
อืม
ไปไสต่อ
ไปใส่ตัวก็สิวนๆอยู่หั่นสิไปอั่นเที่ยแล้วล่ะ
บ่
เออไปย่างอยู่หม้องหันหม้อง
เมื่อบ่กลับบ้านเฮาบ่เด้ ไปบ่กลับ
กลับแล้วข่อยกลับไปเดือนอ่า กุมภาว่าหั่น
อ๋อ
ไปกลับกุมภาโอ้ยมีแห้งหลายช่วงบ้านเฮาเนี่ยนะโอ้ยไปกุมภาไปกินอาหารบ้านเฮา
บ้านบ้านเฮาก็สวนน้ำอยู่หัวหินน่ะใหญ่อะ
อืม
เที่ยวเบิด
ไปบ้าน
ลงทะเลอะสุดยอดแล้วบ้านเฮา
โอ้ย ยังมาบุญพวกเขาหลายแล้วเกิดเป็นคนไทย
ได้ได้
มาเด้อพี่น้องกุ้งแช่น้ำปลา
Voilà,
ของโปรดพิหาร ตำไทยไปได้เลยจ้ะ เวลาส้มตำ
Ah ben parfait, bientôt, ouais.
อืมมาแล้วมาแล้วของโปรดพี่น้อง ว่าตาย เวลานี้เอากะเพรากะเพราไก่ ยี่หลาเอา ต้มยำต้มข่า ทะเล มาเด้อบัดนี้พี่น้องกินน้ำกัน รอดแล้วมื้อนี้ <laughs> กินอาหารเขา ไปแล้ว
On va attaquer, on va attaquer un petit peu comme.
ไว้ไว้สิเชดีเออกินบัดนี้พี่น้องเพราะว่าพี่หารเรา ยำกุ้งสดพี่น้อง มาเดิมมาเดิมมากินยำกุ้งสดนำกัน ใส่ข้าวโพดด้วยใส่ปลาร้าด้วยเผ็ดเผ็ด แซ่บๆมาสเต็ก โอ้ย ต้มข่าต้มยำทะเล มามาพี่น้อง กุ้งแช่น้ำปลาพี่หารส้มตำแล้วแซ่บหลาย
À la fin, ça fait du bien.
อ้าวข้าวเหนียว รอดแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียวกล่องหนึ่งกินกับตำบักหุ่ง มาเด้อมาเด้อ มาหนึ่งแถมไทยแซ่บหลายบางนะเกี้ยงตับพี่น้องเกี้ยงตับตบ ท้ายด้วยไอปู
Donne-moi comme moi je moi je.
ช่วยพี่หานกินก่อนเด้อมาเด้อพี่น้องมากินอีปูน้ำกันกินแล้วก็ย่างเมียบ้านบัดนี้อิ่มแล้วพี่น้องบัดนี้ก็ย่างเมียห้องเด้อบัดนี้ไปเข้าห้องสองทุ่มครึ่งมาจากร้านอาหารไทยแล้วก็เข้าบ้านซะตัวบัดนี้พี่น้องเป็นจั่งซี้ล่ะบ้านเพิ่นเตรียมยาบยาบอืมไปพี่น้องบัดนี้ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อเข้าบ้านก่อนบัดนี้บ่ตายแล้วได้กินตำบักหุ่งแล้วรอดแล้วได้ตำบักหุ่งยำกุ้งพร้อมขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องค่ะพี่น้องมาชมวิวดูใบบ่มีหน่วยบ๊ายบาย